ความเดิมตอนที่แล้ว เอล่าเล่าถึงความเป็นมาของกลุ่ม เอ็กซ์ ไให้มาวินและก็จิฟังขณะเดียวกันเอพิลก็เล่าให้บีอาร์และแพรรี่รู้ว่า ป่าไม้และธรรมชาติจะต้องถูกทำลายไปเป็นจำนวนมาก จากการขุดแร่ออสมิกของนายกเทศมนตรี
ทางนี้ด้วยครับทางนี้ด้วย
ของที่เอาแต่ใช้จะมาแค่ไหนก็หมดเหมือนกัน เหมือนกับพลังงานที่วันหนึ่งนั้นก็คงหมดไป ขอฉันขอให้เธอที่จำได้ไหมถ้าเธอเข้าใจ เราจะใช้หัวใจที่ไม่ทำลายไม่ฟุ่มเฟือยเราจะร่วมมือเราจะเป็นหัวใจหนึ่งเดียวเราจะกลมเกลียวหนึ่งหัวใจกันไว้ดังพี่น้องในการเดินทางที่มันช่างยาวไกลเพียงเธอยื่นมือและเราจะมีสัญญาใจพลังแห่งการต่อสู้ กันตรงนี้ Adventure Adventure Energy Hero
ตอนเครื่องขยายพลังงานของฉันอยู่ไหน
กัจจิกับบีอาร์เนี่ยนะ เดี๋ยวก็ติดคอกันหรอก
อร่อยอะมันอร่อย
อืมเฮ้ เงย โอ้ย อืม อีกนิดเดียวเท่านั้น รอหน่อยนะครับทุกคน
อรุณสวัสดิ์คุณเทอร่า
สวัสดีครับ หืม อ้าว เอ๊ะ มไม่มีอะ ไม่มี ไม่มี ไม่มีเฮ้ยไม่มี ไม่มี นี่ก็ไม่มี นั่นก็ไม่มีเฮ้ยไม่มีเออไม่มีเออเออเครื่องขยายพลังงานของผมอยู่ไหน อยู่ไหนเนี่ยเฮ้ย
คุณเทอร่ามีอะไรให้ผมช่วยบ้างไหม
เออเออช่วยเปิดกล้องวงจรปิดเมื่อคืนให้ดูหน่อยนะครับ ฮะ เอ๊ะ เฮ้ยใครอะแล้วเอาไปทำไมอะโอ้ยงง ช่วยติดต่อคุณเมาเทนให้ผมหน่อยนะครับ
ติดต่อหาคุณเมาเทน การติดต่อล้มเหลว
เอาทีนี้ก็ติดต่อใครไม่ได้สักคนเลยสิทั้งคุณเมาเทนก็จิบีอาร์แพรรี่มาวินนี่มันอะไรกันเนี่ยโอ๊ย เอาล่ะใกล้ถึงฐานของเราแล้วล่ะ เดี๋ยวพวกนายก็จะได้เจอเพื่อนแล้วนะ
เย้ เฮ้ก็จิคิดถึง บี อาร์ กับแพรรี่มากๆอยากจะเจอสองคนนั้นไวๆป่านนี้ บี อาร์ คงจะแก่แพรรี่ก็คงจะหง่อมไปแล้วล่ะ
ไม่ได้นานขนาดนั้นซะหน่อยก็จิเวอร์จริงๆเลย เอลล่าพอไปถึงช่วยติดต่อคุณเมาเทนหน่อยนะ จะบอกว่าเอ็กโคกับนอยส์เป็นคนไม่ดี
ฉันว่าไม่จำเป็นหรอกมั้ง
อ้าวทำไมล่ะเอล่า
ฮะฮะฮะเฮ้ย
จะไปไหนครับคุณเทอร่า
ฮะ เออเออเครื่องขยายพลังงานหายไปผมต้องไปบอกคุณเมาเทนครับ
ทุกอย่างเรียบร้อยดีครับ ท่านเมาเทนมีคำสั่งให้คุณรออยู่ที่ห้องทำงานเดี๋ยวท่านเมาเทนจะกลับมา
อ๋อ แต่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 คือเครื่องเครื่อง เออ
ผมจะพาคุณกลับห้อง
เออกลับก็ได้ครับ นั่นนั่นนั่นมันออสเสือสิงกระทิงกระสู้กูปรีบุกมาแล้วครับ
ฮะ
ไหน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 
ไหนไหนอยู่ไหน
โกยแล้วครับ
เอาเอาหายไปไหนแล้วเนี่ย
นั่นหน่อยเจ้าเต่าตัวแสบเป้าหมายหนีไปตามจับเป้าหมายให้ได้
เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
นั่นไง
เฮ้ย
จับมัน
ทางไหนดีทางไหนดีเฮ้ย นี่มันเกิดอะไรขึ้นเนี่ยผมงงไปหมดแล้วครับ
อย่าหนีสิ หยุดนะ
ทางไหนดีทางไหนดี
เต่าอะไรนี่วิ่งไวชะมัด นั่นนั่นนั่นเจ้านั่นหนีไปทางนั้นแล้ว เร็วๆเข้าสิเดี๋ยวมันก็หนีไปหรอก
เอาล่ะทีนี้ก็เอ้ย ปล่อยผมนะเอ้ยเอ้ยปล่อย
กว่าจะจับได้นี่เล่นเอาเหนื่อยแทบแย่เจ้าเต่านี่
เสร็จกันลืมใส่อีวอชอีกโอ้ยชีวิต
เฮ้ย
ยัย เปิดเปิดเดี๋ยวนี้นะเฮ้ยผมว่าต้องมีการเข้าใจอะไรผิดกันแน่เลย เฮ้ยจิบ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 
เอ
ปล่อย้ผมนะ
ยกว่าจะจับได้เล่นเอาเหนื่อยแทบแย่
ปล่อยผมปล่อยผมเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอาล่ะใจเย็นๆนะเธอร่าอย่างแรกต้องติดต่อพวกกัจจิให้ได้ก่อนคิดคิดคิดใช้หมองคิด <laughs> ในที่สุดวันนี้ก็มาถึง
แน่
อืม
เย้
โย
โย
ชโยชโย
เพราะสิ่งประดิษฐ์ของเจ้าเต่านั่นแท้ๆกลับไปต้องขอบคุณสักหน่อย
เริ่มกันเลยไหมคะ
อืม
ท่านเมาเทน อ่า คุณเมาเทนอยู่เบื้องหลังเรื่องทั้งหมดนี้เหรอ
ใช่ คนที่ออกคำสั่งขับไล่พวกเรารวมทั้งขุดแร่ออสมิกยังไม่สนใจผลกระทบก็คือเมาเทนทั้งนั้น
โอ้ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่าคุณเมาเทนคือคนไม่ดีอ่ะ
แต่มันก็ยังไม่แน่นะก็จิ เมาเทนน่ะ
โอ้ย
อาจจะแค่อยากจะให้นีออนซิตี้พัฒนาไวๆมั้ง
หืม
คงไม่ใช่คนเลวร้ายหรอก
อืมอืม
ฉันก็อยากให้เป็นแบบนั้นเหมือนกันนะ เฮ้ย ตอนเนี้ยเจ้าพวกนั้นอาจจะรู้พิกัดของฐานแล้วก็ได้ฉันสังหรณ์ใจไม่ดีเลย
โย
ย่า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 เฮ้ยจะจะวางมั่วแล้วเย้ยเปิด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 เฮ้ยเฮ้ยไอ้เจ็บเจ็บเฮ้ยเจ็บ ใหญ่ Open Sesame ประตูจงเปิด เฮ้ย
ท่านเมาเทน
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 ผมมีความยินดีเหลือเกินที่จะแจ้งให้ชาวเมืองนีออนซิตี้ทราบว่าเรารู้ตำแหน่งของเอสไซแล้ว กลุ่มนอกกฎหมายนี้ได้ก่อกวนทำความเดือดร้อนให้กับเมืองของเรามานาน มาถึงตอนนี้เราจะไม่ยอมเป็นฝ่ายตั้งรับฝ่ายเดียวอีกต่อไป
นั่นมัน
พอกันทีสำหรับการต้องมีชีวิตอยู่อย่างหวาดระแวงและหวาดกลัว ขอต้อนรับสู่เมืองนีออนซิตี้ยุคใหม่
เฮ้ย ช่วยติดต่อหาคุณเมาเทนอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
ลองติดต่อหาคุณเมาเทนครั้งที่ สามสิบหก การติดต่อล้มเหลว
เฮ้ยติดต่อหาคุณเมาเทนทุกช่องทางต่อไปนะครับจนกว่าคุณเมาเทนจะรับเฮ้ย
เอาละแยกย้ายกันทำตามแผน
ครับ
ไปไปเร็ว
ไปแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้าระวังด้วย
แล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะทำไมพวกนั้นท่าทางแปลก
ๆนั่นน่ะสิ
แต่หวังว่าพวกเขาจะไม่ลืมพวกเรานะ
พร้อมยิงแล้วครับท่าน
ว่ายังไงเทอร่า
คุณเมาเทนเฮ้ยโล่งอกคุณรับสายผมสักที
ขอบคุณมากนะเทอร่าเพราะเธอแท้ๆที่ทำให้ปืนนี้ใช้ได้สัก
ฮะ ไม่ได้นะครับคุณเมาเทนเครื่องขยายพลังงานออสมิกอาจจะทำให้ปืนมีพลังการทำลายล้างเพิ่มขึ้นมากกว่าที่คุณคิดไว้นะครับ
อย่างนั้นแหละที่ฉันต้องการเธอนี่มันอัจฉริยะจริงๆ
อย่าผมขอร้องอย่าเอาสิ่งประดิษฐ์ของผมไปทำร้ายใครเลย
เอ๊ะเฮ้ยนั่นน่ะ โอ้ ก็จิ Secret ปริศนาพลังงาน
รู้หรือไม่ว่าหินชนิดใดที่นำไปกลั่นแล้วสามารถทำให้เกิดปิโตรเลียมได้ หินน้ำมันหรือที่เรียกว่าหินดินดานมีสีน้ำตาลเข้มจนถึงดำเป็นหินที่มีองค์ประกอบสารบิทูมินัสที่เรียกว่าคีโรเจนเป็นปริมาณสูงพอสมควร เมื่อมีการนำไปกลั่นสามารถให้ปิโตรเลียมได้ หินน้ำมันเมื่อถูกนำไปผ่านกระบวนการเผาด้วยความร้อนที่สูงถึง สี่ร้อยห้าสิบ ถึง ห้าร้อย องศาเซลเซียสภายใต้ภาวะที่ไร้อากาศทำให้คีโรเจนกลั่นตัวออกมากลายเป็นน้ำมัน ในประเทศไทยมีการค้นพบแหล่งหินน้ำมันที่อำเภอแม่สอดจังหวัดตาก โดยให้ปริมาณน้ำมันเฉลี่ยประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ โดยน้ำหนักหรือประมาณ ห้าสิบสอง ลิตรต่อหินน้ำมัน หนึ่ง เมตริกตัน
การผจญภัยครั้งหน้าจะเป็นอะไร เพื่อนๆต้องติดตามให้ได้นะครับ ได้เวลาร่วมสนุกกับกิจกรรม GODJI The Adventure กันแล้ว แค่ไปที่หน้า Facebook ของ GODJI The Adventure แล้วกดไลค์ จากนั้นก็ตอบคำถามเข้ามา และคำถามวันนี้ก็คือ หินดินดานมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าอะไร หนึ่ง หินพลังงาน สอง หินเชื้อเพลิง สาม หินน้ำมัน เพื่อนๆ รีบตอบเข้ามานะครับ มี gift set จากก็จิรอมอบให้ครับ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้า สวัสดีครับ